เชฟโรเลตโคโลราโดปี 2013 LT ครับ สีสันรอบคันสวย 90% บวกๆเลยนะครับ แม็กเดิมโรงงานครับ ทรงลุยๆเลยครับ ประมาณนี้นะครับ รอบตัวเงาๆ ภาษี 67 นะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ใช้ได้ยาวๆยันปีหน้า ภายในเบาะผ้านะครับ สวยสะอาดไม่มีขาด แคปหลังกว้างขวางเปิดได้นะครับ นั่งได้สบายเลย ประมาณนี้ครับ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดนะครับ ปรับบังคับไฟฟ้าใช้งานได้ วิทยุฟังได้ครับ รถทรงดีครับ สีสวยครับ ช่วงล่างดีครับสีสวยครับ เจ้าของเก่าเก็บทำช่วงล่างมาหมดแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ขับใช้งานได้เลย ประมาณนี้ครับ ใต้ท้องสวยๆครับสีสวยๆครับ ยางอะไหล่อยู่ครบ กุญแจรีโมท2ดอก2ชุดนะครับ มีล็อกเทคให้ด้วย มานี้ฮะ สตาร์ทเครื่องให้ชมครับ ต้องเหยียบคลัตช์ เลขไมล์126,000กว่านะครับ เครื่องนิ่มๆเงียบๆเลยนะครับ รถอยู่นนทบุรีไซน้อยนะครับบอกว่าสวีทโฮมปาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับประมาณนี้เลย ทรงสวยๆเลย